ต้นดอกข้าวหลามดง ไม้ไทยโบราณ อยู่ในวงกระดังงา ดอกมันจะออกตามลำต้นถึงปลายยอด ดอกใหม่มันจะออกสีเขียว สักพัก มันจะบางเอ สีมันจะกลายออกไปเป็นสีขาวเอสีส้ม ออกดอก เต็มตามกิ่ง ใบสวย ไม้เนี่ยอยู่ที่เขาใหญ่ มันจะอยู่ตามป่าเขาใหญ่ คนเอาเราทำมาปลูกเป็นไม้ประดับในบ้านเรา ไม้ดอกมันจะหอม อ่อนๆ ออกดอกทั้งปี ปลูกง่าย